Get off me! Please stop! No! I don't
โอเค ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการน่าเล่นไหม
care.
รายการที่จะมาวิเคราะห์ตัวอย่างต่างๆของเกมว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจและน่าเล่นมากน้อยแค่ไหน โดยผมจะแบ่งระดับความน่าเล่นออกเป็น 5 ระดับคือ 1 ไม่น่าเล่น 2 เฉยๆ 3 ไม่ดีไม่แย่ 4 น่าเล่นและ 5 น่าเล่นขั้นสุดสำหรับวันนี้แล้วก็มาอยู่กับเกม The Last of Us Part 2 ภาคต่อของเกมในดวงใจของใครหลายๆคนนะครับที่จะวางจำหน่ายในวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2020 นี้ และเป็นเกม Exclusive ให้เครื่องเล่น PlayStation 4 นะครับที่คาดว่าน่าจะสามารถเล่นบน PlayStation 5 ได้ ตัวเกมมันจะมีอะไรที่น่าสนใจและน่าเล่นมากน้อยแค่ไหน มาดูกันในน่าเล่นไหม The Last of Us Part 2
You think I'd let you do this on your own?
How'd you find us?
You can't stop this.
อย่างที่เรารู้กันว่าเกมนี้มันมีหลุด spoil มาบ้างครับ ดังนั้นใครที่รู้ spoil อยู่แล้วอย่าบอกต่อนะครับ หรือเล่นมุกที่เกี่ยวข้องอะไรก็ตามเนี่ย เพราะผมก็สามารถหลบ spoil มาได้เหมือนกัน และเพื่อหลีกหนีจากการ spoil ข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์จากตัวอย่างล้วนๆนะครับ คือปกติเนี่ยผมจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มบ้าง แต่เพื่อการหลบ spoil ของผมเองเนี่ย เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์และคาดเดาของผมล้วนๆนะครับ ไม่มีการหาข้อมูลเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้น ซึ่งมันจะถูกหรือผิดเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ อาจจะมีส่วนที่ฟลุกถูกและกลายเป็นการ spoil ก็ได้ ถ้าใครกำลังหลบ spoil แบบจริงๆจังๆเนี่ยก็ข้ามส่วนในการวิเคราะห์เนื้อเรื่องไปก็ได้นะ ไปดูในส่วนของ gameplay เลย ส่วนใครที่ไม่รู้ว่าผมเปลี่ยนชื่อรายการทำไมเหตุผลก็อยู่ในคลิปก่อนหน้านะ จะสรุปให้ย่อๆก็คือรายการนี้จะมาแทนรายการซื้อดีไหมส่วนรายการซื้อดีไหมก็ไม่ได้หายไปไหน แต่จะเปลี่ยนเป็นการ review แบบเต็มรูปแบบแค่นั้นเอง ตัวเกม The Last of Us Part 2 นี้ก็รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆสำหรับเกมเมอร์ชาวไทย ใครที่ไม่ค่อยแข็งแรงภาษาอังกฤษเนี่ยก็สามารถรับอรรถรสของเกมนี้ได้อย่างเต็มที่เลย เพราะเขามีซับไตเติลภาษาไทยให้เราเนาะ เนื้อเรื่องในภาคนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาหลังจากภาคแรก 5 ปี เราจะได้รับบทเป็นเอลลี่เด็กน้อยในภาคแรกที่โตเป็นสาวอายุ 19 แล้ว แทนที่เราจะได้เล่นเป็นโจตัวเอกจากภาคแรก แต่ใน trailer เนี่ยก็มีช่วงที่โฟกัสไปที่โจคล้ายๆเป็นมุมกล้องของผู้เล่นนะ ดังนั้นอาจจะมีช่วงที่ให้เราเล่นเป็นโจก็ได้นะครับ และจาก trailer หลาย ๆ ตัวที่ปล่อยออกมาทำให้เราได้รู้ว่าเอลลี่เนี่ยกำลังตามล่ากลุ่มกลุ่มหนึ่งด้วยความโกรธแค้น เรายังไม่รู้ว่าอะไรทำให้เอลลี่โกรธแค้นกลุ่มกลุ่มนี้นะครับ เท่าที่เดาก็คงจะมีคนใกล้ชิดของเอลลี่เนี่ยแหละถูกฆ่าตาย ตามที่ผมเดาก็น่าจะเป็นดีน่าแฟนสาวของเอลลี่ อาจจะมีอะไรที่หักมุมมากกว่านี้ก็ได้ เพราะเหมือนในตัวอย่างเนี่ยมันจะเน้นเรื่องการแก้แค้นมากเกินไปครับ ไม่แน่เขาอาจจะใส่มาเพื่อหลอกเรา หรือไม่แน่การแก้แค้นอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่เรื่องราวที่ใหญ่กว่านี้นะครับ อย่างตัวเอลลี่ที่มีภูมิต้านทานเชื้อปมของโจที่โกหกเอลลี่ไว้นะครับ
I don't know what happened.
I was supposed to take her to the Fireflies and walk away. They were actually going to make a cure. The only catch, it would kill her.
และกลุ่ม Firefly ที่น่าจะมีบทบาทในภาคนี้เพราะโจได้ฆ่าตัวหัวหน้าไปในภาคแรกเนาะไหนจะตัวละครใหม่ๆอีกแค่ในตัวอย่างเนี่ยเอลลี่ก็มีปัญหากับคน 2 กลุ่มแล้วคือ 1 กลุ่ม WLF และ 2 กลุ่ม Scar นะครับคาดว่าน่าจะเป็นพวก Scar เนี่ยแหละที่เอลลี่กำลังตามล่าอยู่ส่วนพวก WLF ที่ตามล่าเอลลี่อาจจะเกี่ยวกับตัวละครอย่างนอร่านะเพราะใน trailer เราจะเห็นว่ามีช่วงที่เอลลี่บุกเข้าไปในฐาน WLF เพื่อตามหานอร่าและถามว่าจำฉันได้ไหม
Don't scream. Put that shit down. You remember me? Yeah. You remember me.
มันต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นระหว่างคนสองคนนี้แน่ๆนะครับแถมนอร่าก็ดูเหมือนกำลังตามหาใครสักคนอยู่จริงๆจากบทพูดเนี่ยมันเหมือนว่านอร่ากำลังปกป้องใครบางคนอยู่ด้วยซ้ำ
Fuck was Abby here?
I'm not stupid. You're gonna tell us where she went.
When Isaac talks to us about this.
I'm getting tired of this.
ผมเลยมองว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องการแก้แค้นเพียงอย่างเดียวไม่งั้นมันคงดูธรรมดาเกินไปอ่ะและไม่ว่าตอนจบของเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่รู้ spoil มาแล้วถ้าคุณยังไม่ได้ลองเล่นตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยคุณก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะดีหรือแย่แค่ไหนจนกว่าคุณจะได้สัมผัสมันด้วยตัวเองในตอนจบที่คุณคิดว่าแย่พอคุณได้เล่นตั้งแต่ต้นจนจบแล้วคุณอาจจะคิดว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับคงต้องรอเล่นกันอีกทีว่าเนื้อเรื่องมันจะออกไปในทิศทางไหน
I'm gonna find and I'm gonna kill every last one of them.
ทางด้าน gameplay ก็จะเน้นการ stealth มากขึ้นนะเพราะเราไม่ใช่โจในภาคแรกแล้วเราเป็นเอลลี่ที่มีพละกำลังน้อยกว่าแต่ก็มีความคล่องแคล่วเข้ามาแทนพละกำลังที่หายไปเราสามารถหลบการโจมตีและสวนกลับไปได้สามารถลงไปนอนหมอบเพื่อซ่อนตัวแถมตอนหมอบก็ยังสามารถเล็งยิงได้อีกด้วย gameplay ที่เขาพยายามนำเสนอใน trailer เนี่ยจะเป็นการออกมาฆ่าหนีไปซ่อนและออกมาฆ่าใหม่จะได้ feel การเอาตัวรอดมากกว่าภาคแรกที่จะบู๊ก็ได้หรือจะ stealth ก็ได้นะภาคนี้เหมือนจะเน้นให้ stealth มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะเมื่อถูกเจอตัวก็ต้องหนีไปซ่อนก่อนเนี่ย AI ก็ถูกทำให้ฉลาดมากยิ่งขึ้นมีสุนัขไว้คอยดมกลิ่นตามล่าเราอีกใครที่รักหมาแบบผมนะครับต้องมีกั้นใจฆ่าสุนัขกันบ้างแหละ
You might.
ระบบ craft ของระบบ skill ระบบอัปเกรดปืนก็ยังคงมีอยู่นะครับ ระบบ craft ก็ดูเหมือนจะถูกปรับให้ใช้ได้ง่ายขึ้น ผมรู้สึกว่าภาคแรกเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากและน่ารำคาญพอสมควรเลย พื้นที่ในเกมก็เอื้อให้เราออกสำรวจมากขึ้น แต่ไม่ใช่ใหญ่แบบ Open World นะครับ และด้วยทรัพยากรที่มีจำกัดเนี่ยทำให้การสำรวจในเกมนี้เป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากๆ ช่วยกระตุ้นให้ผู้เล่นไม่เบื่อในการสำรวจ บวกกับเอลลี่สามารถปีนป่ายได้กระโดดได้แถมมีเชือกไว้โหนตัวอีกทำให้ผู้เล่นเข้าถึงพื้นที่ต่างๆ ได้มากขึ้น ซอมบี้ก็มีชนิดใหม่ๆให้เราได้ระแวงกันนะครับที่เห็นจะๆก็จะมีตัวอ้วนที่สามารถปล่อยสปอร์ออกมาได้ โดยรวมเรื่อง gameplay เนี่ยผมว่าไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ที่ดูเด่นๆเนี่ยก็จะเป็นระบบหลบและเคาน์เตอร์เนี่ยแหละ มันสามารถหลบลูกธนูได้ครับ แล้วก็การหมอบและเล็งเนี่ย การหมอบและเล็งยิงได้เนี่ยมันทำให้รู้สึกสมจริงมากยิ่งขึ้นนะทั้งๆที่มันก็แค่การหมอบลงไปนอนกับพื้นอะคือมันเป็นสิ่งที่คนปกติทำได้ใช่ไหมมันก็ควรทำได้ในเกมอะแต่ถ้าเกิดเอาไปไว้ในเกมแอคชั่นมันก็คงไม่ work นะครับมันต้องมาอยู่ในเกมที่เน้น stealth แบบนี้แหละมันถึงจะดู work นะครับอีกอย่างที่ถูกเพิ่มเข้ามาคือเราสามารถทุบกระจกเพื่อเปิดทางหนีได้ครับซึ่งมันก็เป็นแค่รายละเอียดยิบย่อยนะเหมือนพวกหยิบอิฐหยิบขวดมาปาใส่ศัตรูเพื่อ stun หรือล่อศัตรูอย่างเงี้ยมันก็เป็นระบบเดิมในภาคแรกครับแต่ทุบกระจกมันไม่ใช่ระบบเดิมนะไอ้ส่วนไอ้ระบบปาขวดอะไรเนี่ยมันก็มีเพิ่มลูกเล่นมานิดหน่อยคือเราสามารถปาขวดให้เสียงดังเพื่อล่อซอมบี้ให้มาโจมตีกลุ่มศัตรูของเราได้ครับในบางฉากก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังกักอะไรเกี่ยวกับ gameplay ไว้อีกหรือเปล่าคงต้องมารอเล่นเองเท่านั้นครับเกือบลืมไปครับในภาคนี้เอลลี่สามารถว่ายน้ำได้แล้วนะครับมันไม่ใช่ลูกเล่นใหม่เลยนะเผื่อคนที่ไม่เคยเล่นภาคแรกคือไอ้ระบบว่ายน้ำเนี่ยมันมีตั้งแต่ภาคแรกแล้วแต่ตามเนื้อเรื่องเนี่ยตัวเอลลี่เขาเป็นเด็กนะครับเขาว่ายน้ำไม่เป็นตอนนี้เขาก็โตพอที่จะว่ายน้ำเป็นแล้วล่ะครับ
This is a sacrifice lamb.
แล้วก็มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว ซึ่งผมจะแบ่งระดับความน่าเล่นออกเป็น 5 ระดับนะครับ คือ 1 ไม่น่าเล่น 2 เฉยๆ 3 ไม่ดีไม่แย่ 4 น่าเล่นและ 5 น่าเล่นขั้นสุด โดยทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผม ถ้าไม่ถูกใจยังไงก็ต้องขออภัยด้วย ราคาของเกมเนี่ยอยู่ที่ 1,890 บาทใน PlayStation Zone 3 นะครับ คือโซนไทยเราเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีซับไตเติลภาษาไทยให้ แต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อโซนอื่นเนี่ย มันจะไม่มีซับไตเติลภาษาไทยให้เรานะครับที่มีซับไตเติลภาษาไทยให้เราคือในโซน 3 เท่านั้น และดูดีๆด้วยว่ามันมีวงเล็บไทยต่อท้ายให้เราหรือเปล่า เพราะมันมีกรณีบางเกมเนี่ยมันมีหลายเวอร์ชั่นในโซนเราไง ตอนซื้อก็ดูดีๆกันด้วยละกันระวังไว้ก่อนเนาะดีกว่า มาแล้วผมจะให้ระดับความน่าเล่นของ The Last of Us Part 2 อยู่ที่ระดับ น่าเล่นขั้นสุดครับ ใครๆก็คงเดาถูกแล้วว่าผมจะให้ระดับอะไร คือถ้าไม่ให้ระดับนี้ก็ไม่รู้จะให้ระดับอะไรแล้วล่ะครับ มุมกล้องในตอนต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยแม่งโคตรเร้าใจอ่ะ ถ้าเกิดกดหลบด้วยนี่แม่งโคตรเจ๋งครับ เนื้อเรื่องก็ dark ขึ้นด้วยครับแค่ฉากเอลลี่ถอดเสื้อหันหลังให้เรา แล้วก็เห็นแผลฟกช้ำด้านหลังเนี่ยก็ตีความดีๆไม่ได้แล้วครับที่ผมชอบจริงๆนะคือ AI ดูค่อนข้างมีความเป็นมนุษย์มีการสื่อสารกัน
Hey, we got another trespasser. A girl. Did you see her?
ดูมีความกลัวแล้วก็มีความรักเพื่อน
Drop her now, Brooke! Asshole!
มันดูมีความสมจริงมากๆเลยไม่ใช่ AI ศัตรูจะฉลาดอย่างเดียวเนาะ AI ฝั่งเราก็ฉลาดขึ้นไม่แพ้กันนะครับและการที่เขาบังคับให้เราเล่น stealth มากขึ้นเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกถึงการเอาตัวรอดไม่เหมือนภาคแรกที่บู๊ได้อยู่ระดับหนึ่งเลยอะนี่คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดเท่าที่ผมดู trailer มาคือมันได้รู้สึกอารมณ์แบบ Survival Horror อะทรัพยากรที่มีจำกัดไม่ใช่แค่หลบหลังกำบังหลบหลัง cover แล้วก็ยิงๆอย่างเดียวซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวเกมจริงๆเนี่ยมันจะกดดันผู้เล่นเหมือนใน trailer ไหมนะครับเล่นไปสักระยะจะมีกระสุนให้เยอะจนใช้ไม่หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ด้วยที่ผมเคยเล่นภาคแรกมาแล้วเนี่ยมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยมันดูน่าเล่นมากๆครับก็ไม่แน่ใจว่าคนที่ไม่เคยเล่นภาคแรกจะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าหรืออาจจะรู้สึกว่ามันก็น่าเล่นนะแต่ไม่ถึงกับน่าเล่นขั้นสุดแบบผมหรือบางคนเขาก็ไม่ได้ชอบธีมเรื่องหรือ gameplay แบบนี้ครับอาจจะรู้สึกเฉยๆกับเกมนี้เลยก็เป็นได้นะครับถือว่าผมลำเอียงไปนิดนึงละกัน สุดท้ายก็ขอย้ำอีกครั้งแล้วกันว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมถือซะว่าผมเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่จะช่วยให้คุณใช้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อเกมและกันใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถ donate ได้ทั้งทาง PayPal และ True Wallet ช่องทางทั้งหมดอยู่ด้านล่างเลยนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูกันด้วยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
I really hope you make it.
I have to finish it.
There's a cost.
We could have killed you. Maybe you should have.